สวัสดีครับ วันนี้นะครับชวน พี่ๆน้องๆมาเพาะ พันธุ์ต้นพลูนะครับพลูขาว ไว้ปลูก ที่สวนนะครับ นี่นะครับพลูขาว ผมได้ทำการปลูกไว้กับต้นสะเดานะครับพึ่งพาอาศัยกับต้นสะเดาและแก้วมังกรนะครับ หนึ่งต้นได้ประโยชน์ทั้งสองทางเลยนะครับทั้งแก้วมังกรและ พลูขาวนะครับวันนี้นะครับเราจะมา พาพี่ๆน้องๆมาชำ ต้นพลูนะครับ ไว้นะครับในยุคโควิดนะครับต้องอยู่สวนนะครับออกไปไหนไม่ได้นะครับ อันตรายครับ ถึงแม้จะฉีด วัคซีนแล้วแต่ก็ อันตรายนะครับน่ากลัวเหมือนกันนะครับ เอาไม่อยู่นะครับเราจึง พาพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชม ช่อง YouTube สวนหมูเล็กสเตชั่นนะครับ มาเพาะ ชำต้นพลูกันแบบง่ายๆนะครับสไตล์สวนหมูเล็กสเตชั่นเลยนะครับ ไปไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับครับ สำหรับต้นพลูขาว ก็เป็นพลูกินหมาก นี่แหละครับ เป็นไม้ตระกูลเถาวัลย์นะครับ การชำก็ง่ายๆเลยนะครับแค่ ดึงเถานะครับเถามาฝังดินเอาเลยนะครับ ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากนะครับ ชำพอให้รากมัน งอกก็พอนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ครับ เถา เถาประมาณนี้นะครับ แล้วตรงปุ่มรากนะครับนี่สังเกตว่ามีปุ่มรากนะครับ เราก็ฝังดินไปเลยนะครับ ไว้จนกว่ารากจะงอกนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ ทำแบบสไตล์บ้านสวนนะครับ ชำไว้ให้พ่อแท้พ่อแก่แม่เฒ่านะครับ ได้กินกับหมากนะครับ ง่ายๆไปเลยนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับรอฝนฟ้าอากาศรดให้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ผมได้ปลูกไว้ครับ มีแก้วมังกรร่วมด้วยนะครับ นี่มาดูที่รากงอกแล้วผมจะเอาใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงดำ ชำเอาไว้นะครับ ชำไว้ขายก็ได้นะครับ ไว้ปลูกต่อก็ดีนะฮะ พลูขาวมีประโยชน์มากมายนะครับ มาไปชมการ ตัดชำในถุงกันเลยนี่นะครับคืออุปกรณ์ แบบง่ายๆที่สวนเรามีนะครับเสียมเก่าๆนะครับไว้ขุด และก็ถุงถุงดำนะครับถุงดำ ที่ ใส่ต้นไม้อื่นมาปลูกนะครับเหลือนะครับเราไม่ได้ฉีกทิ้งนะครับและก็กรรไกรตัดกิ่งนะครับ ครับลำดับแรกก็เอาดินใส่ถุงดำไว้นะครับ ใส่ถุงดำ แล้วก็หากิ่งพันธุ์นะครับที่เราได้ฝังทำการฝังดิน ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โดยใช้เสียมเก่าๆขุดดูนะครับตรงไหนรากออกนะครับเอา กิ่งนั้นเลยนะฮะ นี่นะครับ กำลังหานะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่สังเกตได้นะครับที่รากนี่ รากขาวๆออกเยอะมากนะฮะ เราก็สามารถตัดชำได้เลยนะครับ กรรไกรตัดกิ่งก่อนนะครับ นี่นะครับทำง่ายๆนะครับสไตล์สวนหมูเล็กนะครับ ตัดออกมาครับ นี่นะครับ ก็จะได้กิ่งพันธุ์ประมาณนี้นะครับที่มีรากติด ครับ แล้วก็ทำการชำในถุงดำเลยนะครับ ถุงดำที่มีดินเตรียมไว้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้รากมันเดินนะครับ สักสองสามอาทิตย์สักสองอาทิตย์ก็พอนะครับพร้อมจำหน่ายได้เลยนะครับ ต้องการจำหน่ายนะครับนี่นะครับที่ชำไว้ นะครับ หลายอย่างรวมกันเลยนะ ชำไว้นะครับ ครับเท่านี้ก็เสร็จ วิธีการชำนะครับ แค่เอาลงดินนะฮะ ดินผมก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเอาดิน คันสะนี่แหละครับ นี่ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็แต่งปุ๋ยทีหลังนะครับมีปุ๋ยคอกหมักก็ เอามาใส่ได้เลยเด้อพี่น้องได้ นี่แหละครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับแค่ รอให้รากมันเดินนะครับ เต็มถุง ก็นำไปปลูกได้เลยนะครับ หรือว่าจะนำไปปลูกเลยก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ แล้วแต่ เกษตรกรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะนำเสนอมากมายนะครับ นานๆทำคลิปที ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกับช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ หากมีคลิปดีๆอะไร มานำเสนอ จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมนะครับฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่ง ทุกการแจ้งเตือน ในการอัปโหลดคลิปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องสวนหมูเล็กสเตชั่นขอ ลาไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ